สวัสดีครับผมพบกับช่องจารย์สุข อีสานไทโส้อีกแล้วครับผม วันนี้ เราก็จะมีเมนูไก่ใต้น้ำครับ สูตรเก่าเจ้าเดิมของจารย์สุขครับผมก่อนครับผม เครื่องเคียงนะครับ มีหอมแดงกระเทียม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ไอ พริกแห้ง พริกสดครับลูกโดดครับแล้วก็พริกไทยเม็ด เดี๋ยวจะตำเครื่องเคียง รสจัดเลยครับมาเลยครับแก้มือใหม่แก้มือใหม่เด็ดๆเลยครับมาเลย โอเคครับเดี๋ยวมาชมด้วยกันเดี๋ยวจารย์สุขเอาไก่ไปลนก่อนครับผม ครับผมจารย์สุขก็ลนเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะสับก่อนครับมาเลย เดี๋ยวจะสับจังหน่อยครับสับบ่ต้องเฮ็ดตอนน้อยครับตอนใหญ่ๆไปเลย ถึงจะแซ่บครับไก่ยังสิ โอเคครับเดี๋ยวขอสับก่อน
3-4 ชิ้นแล้วก็ทำ
จารย์สุขสับไว้เรียบร้อยครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะ ขอโตตำเครื่องเคียงก่อนครับผม เครื่องเคียงก็เตรียมไว้แล้วครับ เดี๋ยวขอตำเครื่องเคียงก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ้งน้ำกันครับผม เดี๋ยวจารย์สุขขอตัวตำเครื่องเคียงก่อนครับซอยไว้เรียบร้อยแล้วเน้นเครื่องเคียงครับเอารสจัดเลยเผ็ดๆเลยพี่น้องเอามาชมด้วยกันครับผม เด็ดเด็ดเด็ด เอาลุงโปกเนี่ยครับโอ้โหดังไฟให้โยเนี่ย ลุงโปกครับลุงโปก โอ้โหลุงโปกมาดังไฟให้ครับ ผักโรยนาครับเครื่องเคียงก็เฮาก็มีนี่ครับหอมผักชีและก็ใบยักยักนะครับและก็กะเพรา นี่แหละครับเด็ดแน่นอนเลยครับมันมื้อนี้ โอ้โหผักพร้อมเดี๋ยวตามเครื่องเคียงจักหน่อยครับผม ครับเดี๋ยวจารย์สุขจะปรุงเลยนะครับบัดนี้ นี่เลยครับโอ้โหไก่ เต็มหม้อเลยพี่น้อง เกือบ3 โลครับง่ายเติบไก่ตี ไก่ชน ปรุงในหม้อเลย แกงเครื่องเคียงที่เขาตำไว้ครับ ใส่เลยพี่น้อง ใส่ไป ขาดบ่ได้ น้ำปลาละปลาแดกครับน้ำปลาแดก ปลาแดกปลาล่าครับขาดบ่ได้ครับ เกลือพี่น้อง เกลือ ใส่เกลือ น้ำมันหอยนิดนึงครับผม หนึ่ง รสดี ครับผมรสดี ขาดบ่ได้เลยครับนี่ ชูรสครับพี่น้อง ผงชูรส ผงชูรส ขาดบ่ได้ผงชูรส เอ้าลูกโปกน้ำปลานิดนึงก่อนเดี๋ยวค่อยปรุงทีหลัง
ทำดีนะ
เอา คนก่อนพี่น้อง โอเค โอเคครับข้างเตาแล้ว ดังเตาทานพี่น้อง ข้างเตาแล้ว พูดแล้วครับว่าจะเฮ็ดจักสีน้ำครับ สีน้ำพอดีมันกำลังเปื่อยครับไก่ตีครับผม อายทนๆเลยพี่น้อง น้ำสองครับผม เดี๋ยวลูกพี่ใหญ่จะทำการทอดผักบุ้งนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวกินแอมกับไก่ใต้น้ำเอาเลยครับให้ โอ้ย ช็อตนี้ได้เลย <laughs> สุดยอดเลยพี่น้องโอ้โหเซียนอีหลีครับผมเดี๋ยวกินแอมกันครับผม โอเคครับผมไก่ใต้น้ำของเฮาก็สำเร็จแล้วเมื่อนี้ กาด นี่ครับผม โอ้โห แซ่บอีหลีพี่น้องรสชาติเด็ดอีหลีคลิปนี้จารย์สุขขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จารย์สุขด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ